วิธีการเข้าไปเล่นเกมนะคะ ตอนนี้ก็คือเข้าผ่านเว็บไซต์ก่อนนะคะ ไปเปิดที่ Google นะคะ จิ้มเข้าไปนะคะ แล้วก็ตรงคำค้นหาพิมพ์ไปว่า selectiontoyou.com นะคะ อันนี้เราจะเล่นผ่านเว็บไซต์ของบริษัทก่อนนะคะ เมื่อมันขึ้นมาแล้วแบบนี้เราก็กดไปที่รายการแรกหรือรายการที่ 2 ก็ได้ แต่วันนี้นุชจะกดไปที่รายการแรกนะคะ เมื่อเรากดค้นหาเข้าไปปุ๊บ อันนี้คือ test ให้ดูนะคะ กดไปที่รายการแรก มันก็จะเด้งมาหน้าเว็บไซต์ของเราอัตโนมัติ เราคลิกไปที่ 3 ขีดนะคะ เรามาดูว่ามันมี pop-up ของเกมเด้งมาหรือยัง อันนี้ไม่มีนะคะ กด logout ออกไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรตามด้วยรหัสผ่านของเราที่เราลงทะเบียนมานะคะ คลิกรับทราบไปค่ะ รับทราบอีกครั้งนะคะ มันก็จะเด้งมา ตรงนี้เราก็กดมาตรง 3 ขีดแล้วก็มาดูใหม่นะคะ มี pop-up เล่นเกม Candy ขึ้นมาแล้ว คลิกไปเลยค่ะ รอดาวน์โหลดนะคะ ให้มันเต็ม 100% เสร็จแล้ว มันก็จะเด้งมาเกมเลยนะคะ แล้วก็กด play ไปค่ะ อันนี้คือใส่ user ID ก็คือ ID ในการทำธุรกิจของเรานะคะ อันนี้นุชจะใส่เข้าไปนะคะ ของตัวเองนะคะ ของนุชก็คือ 1304 นะคะ เมื่อเรากดเสร็จแล้วเรากด submit ไปค่ะ มาถึงตรงนี้เรากด play ไปนะคะ กดกากบาทด้านล่างนะคะ กดออก มันจะมีสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ เนี่ยนะคะ กดเข้าไปเลย มันก็จะมีเกมมาแล้ว อันนี้คือเราเล่นได้แล้วนะคะ วิธีการเล่นเกมเราก็ เขาเรียกอะไรอะ เอาชาหรือว่าสินค้าของบริษัทเอาออกมานะคะ ด้านมุมให้มันทลายด้านข้างๆให้หมดก่อน เรียงเม็ดสี 3 เม็ดนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้เรามีคะแนนสูงสุดนะคะ เพื่อที่เราจะได้รุ้นรับเงินแล้วก็ของรางวัลนะคะ 30,000 คะแนนขึ้นไปเราก็จะได้เป็นเงินแล้วก็ของรางวัลแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ คือเล่นไม่ยากนะคะ เกมนี้ เพื่อนๆสามารถไปลองเล่นดูได้ค่ะ นี่นุกก็จะลอง เทสให้ดูนะคะ อันนี้คือ เราเรียงเม็ดสียังไงก็ได้นะคะ ให้กล่องชาของเราอะถูกทลายไปนะคะ ไม่ยากนะคะเกมนี้เล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ คือเราทำยังไงก็ได้ ให้มันมีคะแนนสูงสุดอะ อันนี้นุกก็เพิ่งจะเล่นนะคะ มือใหม่หัดเล่นแต่เมื่อคืนนุกก็ได้ไปแล้วประมาณเกือบ 60,000 คะแนนนะคะ ไม่ได้ยากเลยเกมนี้แถมเล่นแล้วก็มีความสนุกสนานด้วยนะคะ แล้วก็ฝึกทักษะนะคะ ฝึกความคิดว่าเราจะต้องเล่นแบบไหนให้เราคะแนนสูงสุดนะคะ เมื่อกี้ก็คือตัวมีสัญลักษณ์ของ selection ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือเราสามารถคลิกไปตรงไหนก็ได้ เราจะได้คะแนนเยอะนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ อันนี้คือลองเล่นให้ดูนะคะ อันนี้คือไม่ได้เอาคะแนนนะคะ ลองเล่นให้ดูประมาณนี้นะคะ แล้วถ้ามาตรงนี้ก็คือเรากดย้อนไปเล่นเกมต่อไปได้เลย